หรือว่าสร้างตรงนี้ หรือหรือตรงนี้ หรือตรงนี้ ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ตรงนี้ วางเลยอ่าโอเค เดี๋ยวรอ เออ มันจะได้เป็นแบบเป็นศูนย์กลางเมืองครับ เฮ้ย แล้วก็มี quest อะไรมานะ เป็นของ
I'm only a cog.
ชาวบ้าน
It's you what pulls the levers.
เขาบอกว่าอะไรเนี่ย I'm only cock is you what pull the river ไม่
Grease the wheels, governor.
ไม่เข้าใจ เออเดี๋ยวนะ Find the burger comet แล้ว เนาะ
A little love is all we ever want.
<laughs> แค่นี้เอง Dockyard to chase เขาให้ของเรามาแฮะ Self Repair โอ้ สามารถซ่อมตัวเองได้เหรอ Self Repair เนี่ย เป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะ เออ ใส่อย่างนี้ใช่ไหม นี่ไง นี่ครับ เรือเราจะได้แบบซ่อมตัวเองได้ เออก็ไม่มีของเพิ่มละ ถ้าเรือเราดูแบบไอ้นี้มา <laughs> ดูถูกดี ผมว่าส่วนหนึ่งที่มันล่าช้าเพราะว่าเนี่ยฮะถนนนี่แหละ ผมเสริมให้ดี เสริมให้ดีกว่า เออ จะได้แบบ ช่วยไหมเนี่ย
Be subject to an inspection.
ช่วยไหม เออดูดูดีขึ้น นิดนึง เดี๋ยวนะ เออ เออ ดูดี ดูดีขึ้นเยอะ ดูดีขึ้นเยอะ อืมเผื่อเรามาจอดด้วยความเร็ว อยากทำหาปลาเพิ่มอ่ะ จะได้ส่งปลาไปแบบ บักเอกบักเอก <coughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมทำไอ้กันโบทไม่พอ อ๋อ เรามีดินปืนไม่พอใช่ไหม เฮ้เพราะว่าผมอยากจะเอาเรือไปเอากันโบทคุ้มครองเรือเรา แล้วก็ใช้ตัวสกูเนอร์เป็นตัวขนส่งแล้วนะ แต่ว่าต้อง unlock artisan จะจะ unlock artisan ยังไง คงจะต้องอัปเกรดบ้านให้ได้แล้วมั้ง การจะอัปเกรดบ้านให้ได้เราจะต้องมีขนมปังก่อนนะครับ ซึ่งขนมปังเรายังไม่มีเลย อืม โรงเรียนก็ยังเข้าไม่ถึง ต้องรอไปก่อน เอ้ย เดี๋ยวไม่งั้นเนี่ยตั้งโรงเรียนตรงนี้แหละ เออ <laughs> อืม ไอ้เนี่ยขอดูธุรกิจขนมปังหน่อยสิ เป็นอย่างไรบ้างเนี่ย เออเออเบเกอรี่เราอยู่ไหนเถอะ ผมตั้งเบเกอรี่ <laughs> เบเกอรี่ไว้ตรงไหน ตั้งหรือยัง เออ ตั้งหรือยังเถอะเบเกอรี่อ่ะแกนี่ดูสิ เออเบเกอรี่หน้าหน้าตาอย่างนี้นะ หน้าตาแบบนี้นะ เอออยู่ไหน อันนั้นโรงอิฐ เออ เออ นี่โรงเบียร์เนี่ย สองอันนี้โรงเบียร์ ผมยังไม่ได้ตั้งเบเกอรี่ใช่ไหม หรือผมมาตั้งที่นี่ ผมไม่ได้ตั้งที่นี่ด้วย อืม <laughs> อ๋อ ไม่มี เขาไม่มี <laughs> ขนมปังกินว่าผมยังไม่ได้ตั้งโรงงานปะ ไม่ นี่ไงเนี่ยผมตั้งอยู่ตรงนี้ ผมยังไม่ได้สั่งเปิด อะโธ่เอ้ย แม่ นี่เปิดดิ เออ ก็ ลงโม่แป้งเพิ่ม อืม นี่ นี่ แล้วก็หมด หมด หมดแล้ว <laughs> หมดแล้ว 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 ผม ผม ผมอยากให้กังหันมาหันมาทางเนี้ย ได้ไหม ไม่ได้ เออ นี่วิธีแก้ครับ นี่ สวยงามครับ อ่า สวยงาม สวยงาม ผม ผมชินกับการคุมเมืองฝั่งเนี้ย เออ หน้าตาอย่างเงี้ย ไปละ เนี่ย ก็เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวผมก็เปลี่ยนเองแล้วมั้ง เพราะว่าตอนแรกเมืองเราก็มาทางนี้ใช่ไหม เออ เนี่ยตอนแรกเริ่มเลย เราเริ่มอย่างงี้ฮะ ไปไปมาๆผมมาเล่นอย่างงี้เฉยเลย <laughs> เอาล่ะ เอ่อ ช่วงนี้ก็ ผมอยากจะ สร้างความสัมพันธ์กับเจคนนี้เพิ่มอะ แต่ว่าการที่จะให้เขามาเป็นอะไรอันเราอะ ต้องจ่ายเงินให้แบบ หกหมื่นเงี้ย ไม่ไหวเด้อ โอ้โห เนี่ยดูแค่จะเอาเงินให้ก็ เซ็นกิฟก็ เก้าพันอะ ยากมาก ก็ขอ quest สักหน่อย เฮ้ย มี quest ครับ
Don't you go letting old Beryl down now.
ของ พ่อหนวดคนนี้เขามี quest ไหม
Continue your apprenticeship.
ไม่มี เจ้าหญิงจ๋า ขอ quest หน่อยเจ้
There was something I wanted to ask of you.
ไม่มี
I will try to remember.
อ่ะ โอ เค เออ destroy schooner จะให้ผมไปทำลายโจรสลัดเหรอ ผมไม่อยากอะ แต่ว่า เพื่อเงิน ผมไม่อยากจะทำร้ายโจรสลัด ผมต้องการเป็นเพื่อนกับโจรสลัด และอันนี้อะไร อ๋อ เรือผมสวนกัน นึกว่าจอดอยู่เฉยๆ อืม โจรสลัดจะต้อง คอมเมนต์ผมแน่ๆเลยว่ะ เออ แต้มยิ่งมีน้อยอยู่ ชีวิตก็อย่างนี้เลยนะ เราจะผูกมิตรกับทุกคน มันก็เป็นไปไม่ได้นะ เอ่อ เปิดเบเกอรี่เพิ่ม อืม ได้ละ สองโรง ขาดคนงานเพียบเลย ก็ได้เวลามาอัปเกรดบ้าน เอาละใครอยากอัปเกรด ที่อัปเกรด ได้ห้าหลัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหลัง แถม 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 อืม ประชาชนชาวบ้านเราก็ มีกินมีใช้มากขึ้นนะ อ่า เรามีเริ่มมีขนมปังแล้วครับ เห็นไหม เออ เผลอๆเราจะอัปเกรดไอ้ตรงชุมชนนี้ให้เป็นอีกขั้นหนึ่งได้ก่อนชุมชนแรกที่เราก่อตั้งซะอีก เพราะว่ามันใกล้โรงเรียน มันก็ไม่ได้ใกล้โรงเรียนขนาดนั้นนะ เออ จริงๆมันก็พอๆกันป่ะ แล้วทำไมถึงบอกว่าไม่มีการศึกษา เนี่ย เนี่ยข้ามเนี่ยมาไม่มี เพราะว่าถนนมันไม่ได้อย่างงี้ป่ะ นี้ป่ะ มันนับที่ถนนไง ใช่ไหม ถ้างั้นผมควรจะสร้าง ถนนต่อมีไหม เออ ลองดู ลองไหม ลอง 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 ลองนะ เออ ถนนอาจจะมีส่วน เอ๊ะ ดูดิ เป็นไง เฮ้ย จริงว่ะ คุณผู้ชม มันคือเรื่องจริงครับ โอ้ ความใกล้ความไกลไม่เกี่ยว เอ้ย เกี่ยว แต่ว่าทันลักษณะถนนนะเกี่ยวมากกว่า อืม เป็นอย่างนี้นี่เอง เออ เออ ระบบดี ระบบดี ผมโอเคเลย แล้วก็ผมอยากจะ จัดตรงนี้สักหน่อย ให้มันแบบสวยๆเนาะ มี เนี่ย The Passage อะ บิลบอร์ด มีอะไร อันนี้ก็เป็นแต่บิลบอร์ด ส่วนใหญ่เป็นบิลบอร์ดของแต่งอะ เป็นป้ายซะส่วนใหญ่ เออ แล้วก็เป็นท่าเรือเนี่ยนะ ส่วนใหญ่ของนี้ อันนี้จะเป็น statue อุ้ยสวยเลย ขอหันทางนี้ครับ เออ นี่น้ำพุอ่ะ เฮ้ย อันนี้ใหญ่ไป อันนี้เป็นต้นไม้แบบนี้ ก็ เป็นทางเดินแบบนี้ เออ สวยสวยสวย ตั้งน้ำพุสองที่เลย เฮ้ย สวยครับ เยี่ยมเลย ตกแต่ง ให้เมืองดูเจริญ แต่ถนนยังเป็นดิน <laughs> ถนนยังเป็นดินอยู่ เออ ชอบชอบชอบ ชอบการตกแต่ง เดี๋ยวนะ พังเหลือยัง เออ เก็บ มา มา มาเก็บลูกพ่อ มาเก็บ มาเก็บ พังแล้วก็ต้องมาเก็บด้วย เออ เราก็ไม่ได้ดูช็อตที่เขายิงกันเนาะ เนี่ย แล้วเรือผมไปไหนวะ อยู่นะ ก็คือแล้วยิงกันตั้งไกล แต่ว่า เอ้า ไม่สิ คือยิงกันไกลมากเลยเหรอ เออ เออ
On our way.
ประหลาดมาก ประหลาดประหลาด เดี๋ยวดู quest อื่นเพิ่ม นี่ครับ มี quest
Fly upon a cloud.
ของเจ้าหญิง แล้วก็ของ
All my problems have vanished into thin air.
พี่หนวดยัง ไม่มี เจ้าหญิงเป็น quest อะไรนะ Pick up มาดามคาฮิน่าไลที่ lighthouse ของมาดาม แล้วก็จะได้ cotton seed ปะเออโอเค เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง รอ รอเรือ รอแป๊บหนึ่งโอ้ไปไหนก็ไม่รู้นะ นี่ปะเนี่ย <coughs> มาไกลๆเนี่ย ใช่ละมั้ง รอ รอเฮียแกเลี้ยวมาแป๊บนึงฮะ ระหว่างที่รอเนี่ย เดี๋ยว เออเขาบอกว่านี่บ้านเราพร้อมอัปเกรดหลายหลังเลย เฮ้ยผม ผมลองเลย นี่เลย
You reached a new milestone.
อืม สอง สาม สี่ ได้สี่หลัง ขอสี่หลังก่อน แค่นี้ก่อน เยี่ยมเลยครับ เฮ้ย มี มีการสำรวจ World Map เพิ่มขึ้นเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมยังไม่พร้อมกับอะไรพวกนี้ แป๊บหนึ่งขอทีละอย่าง นี้เราเก็บ
Flagship at your service.
ของละ แล้วก็มาส่งให้และมาส่งให้มาดามนะ โอเค
Coordinates plotted.
เดี๋ยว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 ยังยังไม่อยากสำรวจเมืองแป๊บนึงแป๊บนึงขอขอทีละอย่าง <laughs> ขอทีละอย่างขอทีละอย่างตอนนี้เอ่อ farmer เราขาดคน เอ่อต้องสร้าง farmer เพิ่มอ่ะอืมต้องทำหมู่บ้าน farmer เพิ่มอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขอ farmer resident เพิ่มแป๊บนึงสองสามสี่เออเบี้ยวเลย เบี้ยวปะหนึ่งสองสามสี่เอาผมสร้างมาห้าหลังนี่เอง
And
แล้วก็มันมีหมวดหมวดใหม่ขึ้นมา artisan นี่ไงครับ แล้วก็มีพวก window มีกระจกขึ้นมาแล้ว <coughs> แล้วก็อาหารกระป๋องโหอันนี้เราจะต้องมาจากเกาะอื่นแล้ว เพราะว่าเราไม่มี red pepper เนาะแล้วก็ town hall ครับนะ town hall เฮ้ยใช้กระจกด้วยห้าแล้วก็ sewing machine เครื่องทอผ้า แล้วก็มีพวกการละคร แล้วก็ medium harbor เฮ้ยกระจกยังอะขอดูหน่อย เป็น flamethrower แล้วก็ Public Mooring Repair Crane Pier มีอะไรน่าสนใจขึ้นเยอะมากเลยครับ โอเคเลย แต่ว่าขอค่อยๆก่อนนะ ตอนนี้เอาจริงไอ้ที่เป็น worker เนี่ยผมยัง
When I look into your people's faces,
ยังยังไม่ค่อยยัง ทำไม่ค่อยได้ดีเลย
I see trouble.
ตอนนี้ <coughs> เสื้อผ้าเรามีมหาศาลมาก เดี๋ยวผมขอเช็ค store แป๊บหนึ่ง เรากักตุนไว้ ร้อยเก้าสิบห้า เลยเหรอ medium เนี่ยผมเอาสักร้อยหนึ่งพอละ
Just put that shitty job behind you now.
เนาะร้อยหนึ่ง แล้วก็ อ๋อ อ๋อ quest เสร็จ เออเออ
Hit the nail on the noggin, you have.
เออ เออ อ่ะ อ่ะ แล้วก็ เอา <laughs> เอาเรือมา มา มารับ หนึ่ง แหม ทำอะไรสักอย่างหนึ่งจะต้องขึ้นมาพร้อมๆกันตลอดเลย แป๊บหนึ่งได้ไหม จะทำอะไรนะ <laughs> ลืม เสื้อผ้า เสื้อผ้า เออ work worker clothes เรามีเยอะเกินไป ทีนี้ผมมาดูเส้นทางค้าขายแป๊บหนึ่ง มีใครต้องการไหม worker clothes เอ่อ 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 ไม่มี ฮะ นี่ไง มี มี เอ้ย ไม่ใช่ นี่เขา เขาขาย อืม อืม จริงๆ worker clothes เราไม่ขาย เดี๋ยวผมจะส่งไปให้เกาะเราดีกว่าเนาะ เกาะที่เราต้องใช้ เอ่อ red pepper เหรอ เกาะที่มี red pepper เดี๋ยวนะ ดูดีๆแป๊บนึง นี่ฮะ มันเป็นสองเกาะนี้ที่มี red pepper ค่อนข้างไกลเอาเรื่องอยู่ แต่ว่าน่าสนใจ เมื่อไหร่จะมาถึงเนี่ย ฮะ มันใช้ ใช้เวลา อ๋อ มาแล้ว มาแล้ว ต้องให้บ่นนะ ต้องให้บ่น
You ennoble your ancestors.
อืม โอเค แล้วก็ มา มานี่ต่อ
I have need of a I'm glad you find it exciting.
อืม นี่นะ
A good outcome.
โอ้ย แป๊บนึงฮะ แป๊บนึงฮะ มันซ้อนกัน
I like the way you set out your...
โอ เค
I won't teach you to suck eggs.
โอเค เดี๋ยว deliver นี่ก่อน อ่ะ มานี่ก่อน หูยไก่เนี่ย หูอ๋อ ไม่ ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ เรายังไงเราก็ต้องไป ไป คุกตรงนี้
You've no face for poker.
แล้วก็มาตรงนี้อยู่ เอ้า แล้ว <laughs> แล้วมาดามเขาก็มา เอ้ย มาเจออีกแล้วครับ ซันตาคลอส ทำอะไรได้บ้าง จับ จับไม่ได้นะ ปืนยิงนะ <laughs> ปืนยิง เออ กลับมาที่
Trade agreement between competitors has ended.
ท่าเรือ เรา เออ ตอนนี้ผมอยากจะทำ Red Pepper เนาะ ก็คือเกาะที่จะมีจะเป็นเกาะนี้ แต่ว่า Red Pepper เนี่ย มันเอาไว้ทำอาหารกระป๋อง เออ มันจะคุ้มกับการที่เรามาเปิดเกาะใหม่จริงๆไหม ฮะ แล้วท่าเรือเราอยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่นี่ เอ้ย อยู่นี่นะ อืม ปลูกต้องปลูกสอง ปลูกแต่ผักแล้วก็ส่ง แต่ว่าที่นี่มันมีเหมืองที่ทำ iron น่ะ ทำ coal มี zinc copper แล้วก็ limestone เอ่อ หรือว่าจะมาไกลหน่อย มาไกลหน่อย ไม่อะ เท่ากันเลย ก็คือเจ้าเกาะเนี้ย <coughs> ก็ปลูกพืชนะ เราจะ run อยาก run เอ้ run สองเกาะ จะเหนื่อยไป ถ้า run เกาะเดียว เฮ้ย แต่ว่าเดี๋ยวนะ เกาะข้างล่างผม ก็ไม่มี red pepper อยู่ดี ยังไงผมก็ต้องมาเล่นเกาะนี้อยู่ดี ทีนี้เนี่ย ทำหาปลาด้วยไหม เอ้ย แต่ว่าถ้าทำหาปลาด้วย มันจะกลายเป็นว่าคนเรา เราจะต้องมีคนเยอะมากที่นี่ แล้วมันจะ มันจะมีเหมือง copper ตรงนี้ด้วยอ่ะ พื้นที่นี้ปลูก red pepper อย่างเดียวเลยแล้วกัน เนาะ น่าจะ น่าจะโอเค แล้วนี้ก็มาบังคับให้ทำกระจกอยู่นั่นแหละ อ่ะ lumberjack hut เอ้ย sand mine ก็ยังไม่ได้อยู่ดี ต้องทำ quartz quartz sand อืม อ่ะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวกัน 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 แป๊บ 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 เอ่อ มาเช็คเส้นทางเดินเรือก่อน อัปเดตดูว่าใครต้องการอะไรเนาะ เอ่อ คุกยังต้องการสบู่กับมันฝรั่งอยู่ เอ่อ เดี๋ยวดูเส้นที่ส่ง ผมจะล่นเรือลงเนาะ มาเก็บมันฝรั่ง แล้วก็ขายฝรั่งแบบนี้ accept แล้วก็ตัวเนี่ยที่ส่งมันฝรั่งอย่างเดียวเนี่ย ผมจะ ผมจะโละทิ้งก่อน โอเค เพื่อปรับเป็นแบบนี้ คุกเราก็จะส่งสองรอบ เป็นรอบแรกก็เป็นมันฝรั่งกับสบู่ เพื่อที่ว่าช่วงหนึ่งที่เราเว้นระยะฮะ ระยะจะได้มีช่วงหนึ่งที่ปลูกมันฝรั่งกับส่งสบู่ตัวนี้ได้ ทีนี้เจ้าหญิงยังต้องการสบู่อยู่ใช่ไหม โอเค เอ่อ อันนี้ต้องการเป็นหญ้าเบียร์ เอ่อ ไม่มี <laughs> ไม่มีใครต้องการเพิ่ม จุดนี้นี่แบบยิงกันมันน่าดูเลยเนาะ เออ เดี๋ยวนะ ต้องการเบียร์ เบียร์อย่างเดียวเลย เบียร์กับสบู่ ตรงนี้ชุดนี้เราส่งสบู่ ถ้างั้นแวะส่งเบียร์ เอ่อ เดี๋ยวนะ เพิ่มวันนี้ปุ๊บ แล้วก็เอาเบียร์มา ห้าสิบเนี่ยเยอะไป เอาแค่สิบพอละ เพราะว่าเรา ยังผลิตได้ไม่เยอะ
Is it done?
ปุ๊บ แล้วก็ sell เบียร์โอเคครับ โอเค แล้วก็ quest ตรงนี้เรียบร้อย ดูนี่นะ route นี้เป็นแบบนี้
I had a feeling you'd do well.
อันนี้ทำไมถึงตั้งแบบนี้ อ๋อ เพราะว่าตัวนี้เราเป็น gunboat นั่นเอง ถ้างั้นเดี๋ยวต้องต่อเรือ เอ้ยไม่สิ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเรือ นี่เรามี White Swan อยู่นี่ โอเค แล้วก็เอาลบ gunboat ออกเป็นคันนี้แทน โอเคครับ แต่ว่าเอเดี๋ยวดูเส้นทางที่ใกล้โจรสลัดก่อนนะ โจรสลัดเริ่มลุกล้ำว่ะ เป็นชุดนี้เดี๋ยวผมบวก gunboat ลงไป จะได้ให้เขาเดินสองเส้นทาง มี minor issue เกิดขึ้นก็คือตรงที่ เอ่อเรือ gunboat ของเราลำหนึ่งมันแบกสบู่ไว้อยู่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเรือหลักเรามาส่ง cotton ก่อน ทีนี้เรือที่แบกสบู่อยู่คือ gunboat ลำนี้ เอานี่ก่อน แล้วก็เอาสบู่ แล้วก็มานี่ก่อน เอาสบู่มาคืนกัน โอเคครับ เอ้ย เดี๋ยว <laughs> ไอ้นี่มันไม่ใช่ท่าเรือเรา ท่าเรือ ท่าเรือเราอยู่นี่ อยู่นี่ เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว